สาว มาเลยมึง โอ้ย โอเคค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับยูริเมหรือว่ายูเกมเมอร์ทีวีอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมา cast เกม Left 4 Dead 2 เวอร์ชันเป็นผีนะฮะ เอือกตายฮะ เล่นแบบเป็นผีนะ อ้าว นะฮะผมก็มาเล่นเป็นผีให้ดูนะฮะ หาที่มืดๆเปิดก่อน เราเล่นต่อไปครับ เล่นฮะ เล่นฮะ เราเล่นฮะ แล้วก็ตายอีกแล้วฮะ เราต้องเล่นคนให้ผ่านนะฮะ ให้ต้องฆ่าคนให้ตายฮะ เราจะมาเล่นผีกันฮะ
Cover me, please. Watch out!
Boomer ฮะ ตัวเล่นยากมาแล้วฮะ ตอนแรกมันจะของเล่นก่อนนะ Boomer นี่ง่ายเลย เดินไปก็ตายครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เดินไปไม่ตายเลยครับ ดีเว้ย อ่ะผีวิ่งฮะผีวิ่งผีวิ่ง อ้าว ตัวใส่ โอเค ขายคางแล้วครับ
Stop squirming.
โอ้โห ตัวดึงของชอบของ หาที่ปีน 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 อุ้ยอุ้ย
Reload. I'm down. I need some help. This stuff burns, man.
เกิดตรงไหนดีวะ มีที่ปีนที อย่างนี้มันต้องเล่นฮะ มันต้องเล่นฮะ มันต้องเล่นฮะอย่างนี้อะ เอือก มีพิษด้วย ยอดฮะ
Lend me a hand here.
อ้าว Boomer ทำอะไร Boomer เอือกค่ะ โอเคครับ
Pull yourself together, man. You're
มันสอนเล่น ผมเล่นเป็น แล้ว
The next bitch out.
หาที่กระโดดเกาะหัวแป๊บ
All good
ขึ้นไปเย้ย
I gotta take care of myself.
เล่นแม่งครับ เอื้อ โอ้ยเล่นค้าง ข้างหน้ามีทางปีน เอาครับเอาเลยครับคนเริ่มแล้วครับ จ็อกกี้จ็อกกี้ฮะ จ็อกกี้ จ็อกกี้ โดนเล่นอยู่คนเดียวอย่างนี้โดนเล่นโดนเล่น มึงมาช่วยทำไม จ็อกกี้กูดูหน้าจ็อกกี้กูดิ ดูหน้ากูดิ ดูหน้ากูด้วย อ้าวจัดการเลยเพื่อนจัดการเลยดึงเลยดึงเลย ดึงเลย ตัวอ้วกเราจะเล่นไม่ครบทุกตัวนะฮะ ตัวอ้วกนี่เล่นไม่ถนัดเลยพอๆกับบูมเมอร์เดินไปแล้วตาย ป้าไปที่ไหน วิ่งไปตบข้างหน้าวิ่งไปตบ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  วิ่งไปตบวิ่งไปตบวิ่งไปตบ วิ่งไปตบ วิ่งไปตบอย่างง่ายๆฮะวิ่งไปตบฮะ ดีมากฮะดีมากครับตัวดึง ตัวดึงอีกตัวหนึ่งฮะโอ้โหของแท้งมาแล้วฮะ ขอแท้งมาได้อย่างใจฮะแท้งแท้ง มึงโดน มึงโดนมึงโดน หน้า คนเดทฮะชนะฮะงานนี้ ยินดีด้วยค่ะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ